RideToTheNewNorm บิดมันไม่ต้องกำคลัตช์กับซีรีส์ 650 E-Clutch ที่มีให้เลือก 2 ตัวได้แก่ตัว CBR 650R กับ CB 650R ซึ่งต้องบอกว่ารถรุ่นนี้ซีรีส์นี้มาพร้อมเทคโนโลยีที่เป็นคลัตช์ไฟฟ้าอัจฉริยะครับ หรือที่เราเรียกกันก่อนหน้าว่า E-Clutch นั่นแหละ จริงๆต้องพูดว่าเทคโนโลยีเนี้ยมันมาเติมเต็มช่องว่างเนาะให้กับคนที่อยากขับรถมอเตอร์ไซค์มีคลัตช์บีบคลัตช์อะแต่ขับไม่ได้ มันทำให้คุณอะสามารถขับขี่ได้ง่ายโดยไม่ต้องกำคลัตช์นั่นเอง ส่วนใครที่บอกเฮ้ยมันจะเสียอรรถรสนะ ผมขี่รถมีคลัตช์บีบคลัตช์เป็นอยู่แล้ว ไม่ต้องกังวลครับ เพราะคุณสามารถบีบคลัตช์ได้เหมือนเดิม เรียกว่าทุกอย่างยังเหมือนเดิมหมด แต่เทคโนโลยี E-Clutch เนี่ยมันจะเข้ามาเติมเต็มอะไรบางอย่างทำให้คนไม่มีประสบการณ์อะ สามารถขี่รถมีคลัตช์ได้ ทีนี้ต้องเล่าก่อนว่าซีรีส์ 650 ของทาง Honda ขายในไทยมาเป็นระยะเวลายาวพอสมควรแล้วฮะ แล้วก็อันนี้คือรุ่นใหม่ล่าสุดมีการปรับเปลี่ยนสีใหม่ฮะ แต่ภาพรวมของรถนะเรียกว่ายังเต็มเปี่ยมไปด้วยเทคโนโลยีเหมือนเดิมครับ คือจุดขายหลักของรถอ่ะมันมีหลายจุดแล้วกันแต่อย่างแรกเลยหัวใจคือเครื่องยนต์ครับ 4 สูบเรียงขนาด 649 cc แล้วก็พอเป็นซีรีส์ E-Clutch ปุ๊บก็มีเทคโนโลยี E-Clutch เพิ่มเติมเข้ามาช่วยให้ขับขี่ได้ง่ายสะดวกยิ่งขึ้นกว่าเดิม โช้คอัพหน้าเป็นแบบ upside down ครับ หัวกลับนั่นเองขนาดแกน 41 มิลลิเมตรเป็นของโชว่าเช่นเดียวกับโช้คหลังครับ สามารถปรับค่า preload ได้ แล้วก็รถยุคใหม่เนาะหน้าจอเป็น TFT สีขนาด 5 นิ้ว แล้วก็รองรับการเชื่อมต่อรถซินเป็นอุปกรณ์มาตรฐานครับ แล้วก็หน้าจอแสดงผลข้อมูลครบครันครบถ้วนแล้วก็ชัดเจนสู้แสงแดดได้อีกด้วย สุดท้ายครับข้ามไปไม่ได้เลยระบบความปลอดภัย ABS ล้อหน้าล้อหลังเป็นอุปกรณ์มาตรฐานอยู่แล้ว แล้วก็มีระบบ HSTC อาจจะไม่ค่อยคุ้นชื่อสักเท่าไหร่ แต่ถ้าจะบอกมันคือ traction control อ่ะ คือเป็นระบบที่ตัดกำลังล้อหลังอัตโนมัติ เมื่อรถเกิดอาการอ่ะ ล้อหน้าและล้อหลังอ่ะ เกิดอาการหมุนไม่เท่ากันอ่ะ มันทำให้เกิดอาการท้ายออกอ่ะ คือระบบนี้จะตัดกำลังเครื่องยนต์อัตโนมัติทำให้คุณสามารถกลับมา control รถได้เหมือนเดิมครับ อันนี้คือเรียกว่าเป็นอุปกรณ์ความปลอดภัยมาตรฐานที่รถต้องมีไว้เลย ซึ่งซีรีส์ 650 ของทาง Honda มีครับ ทั้งตัว Standard และตัว E-Clutch ก็ตาม จริงๆที่ผมเล่ามา มันก็เป็นแค่ข้อมูลเนาะ มันไม่เท่ากับคุณมาสัมผัสขับขี่ด้วยตัวเองฮะ ซึ่งทางไทย Honda ที่งาน Motor Expo 2025 ครับ เปิดลานกิจกรรมให้คุณสามารถไปทดสอบรถของทางไทย Honda ได้ครับ มีทั้งซีรีส์ 650 ที่เป็น E-Clutch หรือจะเป็นพวก DCT ที่เป็น XADV จนไปถึง Africa Twin ก็มีให้แบบทดลองขับขี่ในงานนี้ได้เลยฮะ ซึ่งเดี๋ยวผมบอกวิธีการว่าจะไปยังไงนะ ถ้าคุณมาที่บูธไทย Honda ที่งาน Motor Expo ปุ๊บคุณสามารถแจ้งกับทางเจ้าหน้าที่ที่ประจำบูธได้เลยว่า เฮ้ย ผมอยากไปทดสอบขับขี่รถมอเตอร์ไซค์ Honda นะ เดี๋ยวเขาจะพาคุณไปเองครับ มันจะมี 2 ทางให้เลือกได้แก่คุณลงทะเบียนล่วงหน้ามาครับ ผ่านแอปพลิเคชัน My Honda Moto หรือจะเป็นลิงก์ลงทะเบียนล่วงหน้าก็ได้เช่นเดียวกันครับ อันนี้คือวิธีการลงทะเบียนแบบมาล่วงหน้าจะได้ไม่ต้องต่อคิว แต่ถ้าใครแบบเฮ้ยมาหน้างานได้ไหมมาได้เช่นกันครับ ก็คือคุณสามารถไปลงทะเบียนที่หน้าลานกิจกรรมได้เลย ที่สำคัญคุณต้องมีเอกสารเรื่องเป็นใบขับขี่ตัวจริงนะ ที่คุณต้องใช้ในการร่วมกิจกรรมครั้งนี้ครับ จริงๆผมต้องเล่าว่าตัวผมมีโอกาสขับ E-Clutch เยอะพอสมควรหลายรูปแบบด้วย ตั้งแต่ในสนามช้างขี่บนถนนจริงรถติดจริงๆ แล้วก็ในลานกิจกรรมครั้งนี้ ผมยังยืนยันคำเดิมครับว่าเทคโนโลยีเนี้ยมันเข้ามาช่วยให้ชีวิตการขับขี่คุณดีขึ้นกว่าเดิม มันลดความแบบ เหนื่อยเมื่อยล้าอะไรลงจากเดิมเยอะพอสมควรครับ ยิ่งรถติดๆเห็นผลชัดเจนว่าคุณไม่ต้องมาบีบคลัตช์ให้เมื่อยมือ คุณแค่แบบเข้าเกียร์กดเกียร์ที่ขาได้เลยกึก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 รถไม่มีการกระตุกดับไม่มีการเบาดับแต่อย่างใดฮะเรียกว่าเทคโนโลยีคลัตช์ไฟฟ้า E-Clutch เนี่ยเข้ามาจัดการเพิ่มความสะดวกสบายในการขับขี่ได้เหมือนเดิม ส่วนสมรรถนะการขับขี่ของรถนะ เรียกว่ามันไม่มีอะไร drop เลยทุกอย่าง ยังคงเหมือนเดิมหมดครับกำลังมีให้ใช้แบบเหลือๆไม่มีอาการกระตุกไม่มีอะไรแบบมาแบบสร้างความกังวลใจว่าเฮ้ยมันมีอะไรน่ากังวลไหมยืนยันครับไม่มี อันนี้คือ feeling ที่ผมได้สัมผัสขับขี่มาแล้วกัน ถ้าใครไปลองขับแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยชอบสัมผัสอยากได้ครอบครอง ต้องเล่าว่าทาง Honda เขามีโปรโมชั่นสุดพิเศษครับ ก็ลองติดต่อสอบถามเจ้าหน้าที่ได้เลยว่ามีโปรดีอะไรยังไงบ้างครับ แต่เขายืนยันว่ามีโปรดีอย่างแน่นอน สุดท้ายนี้ก็เชิญชวนครับ ก็คือ 10 ปากว่าที่ผมเล่าไปอ่ะไม่เท่ากับคุณมาสัมผัสขับขี่ด้วยตัวเองฮะ ถ้าใครสะดวกยังไงมาครับ มาลอง test ดูก่อนครับ ไม่ซื้อไม่ว่าแค่มาลองขับดูก่อนให้รู้ว่าเฮ้ยเทคโนโลยีเนี้ย มันดีหรือเปล่า มันดีอย่างที่ผมแบบคุยหรือเปล่า ใครสนใจยังไงก็มาที่งาน Motor Expo ที่เมืองทองธานีครับ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ 10 ธันวาคม 2568 โดยลาน test อะถ้าเป็นวันธรรมดาเปิดตั้งแต่เที่ยงวันถึง 6 โมงเย็น แต่ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์ปุ๊บ เขาจะเปิดเร็วขึ้นครับ เป็น 11 โมงถึง 6 โมงเย็น ใครสนใจมีใจยังไง ลองไปดูครับ